วันนี้ก็มานะคะแสดงความยินดีกับลูกศิษย์นะคะที่ได้เรียนศาสตร์นวดหน้าแม่มดนะคะนวดหน้าผลักสิว สาขาภาคใต้นะคะของครูเฟื่องไปแล้วได้ทำการเปิดร้านนะคะมีอาชีพนะคะเป็นเจ้าของกิจการศาสตร์นวดหน้าแล้วก็ นวดไทยนวดสปาด้วยวันนี้ครูเฟื่องก็มาแสดงความยินดีด้วยนะคะหลังจากที่เรียนจบแล้วนะคะก็จะได้ นะคะใบประกาศแบบนี้ครูเฟื่องก็นำมามอบให้ด้วยนะคะให้ลูกศิษย์ที่ร้านด้วยนะคะ นี่คือสาขานะคะอีกหนึ่งสาขา ประจำอำเภอท่าแซะนะคะจังหวัดชุมพรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าร้านนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เปิดร้านวันแรกนะคะก็ขอให้ลูกศิษย์นะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูร้านกันนะคะนี่คือบรรยากาศร้านนะคะเดี๋ยวเรามาแอบดูกันนิดนึง นะคะ อันนี้คือนะคะเราจะไม่รบกวนลูกค้านะคะนี่คือมีลูกค้าแล้วนะคะเปิดร้านวันนี้วันแรกนะคะ โอเค โอเคนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะคะร้านเปิดวันแรก <laughs> ก็ขอให้ลูกศิษย์นะคะรวยๆปังๆเพราะฉะนั้นลูกค้าหรือว่า นะคะอยากสวยนะคะอยากมีใบหน้าที่สวยงามไร้สิวฝ้ากระหรือว่าต้องการนวดผ่อนคลายก็แนะนำนะคะบ้าน มนตรานะคะสาขาท่าแซะจังหวัดชุมพร บาย